สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข่อยสิมารีวิว ขนม สังขยาบักอึก สวัสดีเจ้า มารุ้นกันนะคะ สังขยาฟักทอง ทำบ่อยมาก หน้าตาจะเป็นสังขยาไหมเอ่ย อุ้ยเกะกะ ทำแบบรีบมากเลยนะเจ้านี่นะ ทำแบบรีบๆนะ มาลุ้นกัน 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 อุ้ย เอาที่มันกลีบบ่ใหญ่เท่าไหร่อยู่ไหนล่ะ อุ้ย โอ้ มันยังร้อนอยู่นะคะ มันยังร้อนอยู่ กลัวมันจะเละ ค่อยๆนะคะ มันยังร้อนอยู่ มันยังไม่ค่อยจับเป็นก้อนดีเท่าไหร่เธอว่าฉันจะทำหล่นไหม นี่ ได้แล้ว ไม่ได้ทำมันแห้งแต่ใดเนี่ยยังเป็นน้ำกวกๆเลย ชิมก่อน แซ่บบอลำอยู่แล้วฟักแก้วอะรอบนี้ใส่น้ำตาลไม่เยอะ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย แซ่บหลาย กินทั้งเปลือกเลยเด้อ หวานมัน ไม่หวานเยอะเท่าไหร่ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะ ทำแบบรีบๆนะคะ หน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดู มันมีน้ำอยู่ คิดจะทำก็ทำเลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ